สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้องนันนำเสนอต้นว่านเขียวหมื่นปีนะคะ อีกหนึ่งกระถางในรั้วในสวนของบ้านนันนะคะ ตอนนี้ต้นกำลังงามเลยค่ะ ใบสวยมาก ลวดลายใบเด่นชัด มาชมนะคะ มาให้กำลังใจกันค่ะ แล้วจะติดใจนะคะ ลองหามาเลี้ยงมันดูกันนะคะ ใบสวยมาก โดยเฉพาะเขาเป็นไม้มงคลนะ ไม้ฟอกอากาศ การดูแลการปลูกไม่ยากนะคะ ไม้ต้นไม้บ้านนั้น รดน้ำทุกวันวันละครั้ง ให้ปุ๋ยเดือนละครั้ง การขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อ หรือไม่ก็ตัดกิ่งปักชำ เขาเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้ฟอกอากาศ เขามีดอก มีเกสรเกลียวผู้อยู่ในดอกเดียวกัน แล้วแถมเขามีเมล็ดด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะนิยมปลูกในการแยกหน่อมากนะคะ สายพันธุ์เขาอยู่ในโซนเขตร้อนของเอเชียนะคะ ลองดูนะคะ ใครชอบใบไม้ที่มีลาลวดลายสวย เขาเป็นอีกหนึ่งชนิดที่ทุกคนในท้องตลาดในพืชเศรษฐกิจที่กำลังนิยมมาแรงนะคะ ทุกคน เขียวหมื่นปีนะคะ ชื่อของเขา มีเสน่ห์นะคะ ดูลวดลายใบของเขา เขาเป็นพืชที่ไม่ชอบแสงแดดจ้านะ ชอบแสงแดดลำไรค่ะ ปลูกในร่มได้ดีค่ะ ดินที่ใช้เป็นดินที่ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ ปุ๋ยที่ให้ปุ๋ยเป็นเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ ดูแลง่ายค่ะ ถ้าไม่มีก็ปุ๋ยเมล็ดเม็ดก็ได้นะคะ ให้เขาเดือนละครั้ง เท่านี้เขาก็เจริญเติบโตให้เราเห็นแล้วค่ะ เขาเป็นไม้พุ่มที่ทรงเตี้ย สูงประมาณ ยี่สิบ เซนหรือ สามสิบ เซนเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ แต่มีคนเคยพบเห็นเขาอยู่ในป่าสูงถึงเป็นเมตรหรือสองเมตรก็มีนะคะ นันเลยไม่รู้แต่นันเลี้ยงมาของนันไม่สูง พงเตี้ย ขยายพันธุ์แตกหน่อแตกรากเขาออกรากตามข้อนะคะ เดี๋ยวนันจะถ่ายให้ดูกกนะคะทุกคน ค่อยๆขยับมาแล้ว กกของเขานะคะ รากของเขาสีขาวนะ นะ สามารถแคะหรือขยายพันธุ์ปลูกได้แล้วนะคะ เขาแตกรากออกมาแล้วค่ะ แยกกระถางได้เลยค่ะทุกคน ตั้งมุมไหนของบ้านของสวนก็มีเสน่ห์ใบเขาสวยนะคะ ชื่อของเขาก็ดี สำหรับไม้ใบสวยนะคะ เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่ง ที่คนเล่นต้นไม้นิยมหามาปลูกกันนะคะทุกคน ดูเขาเป็นไม้ที่อวบน้ำนะ อมน้ำนะคะ ก้านใบเขาทุกก้านเลยนะคะ ลำต้นของเขาด้วยค่ะ อวบน้ำนะคะ นี่ลวดลายใบท้องใบนะคะ เด่นชัดมากเลยเห็นไหม ด้านหน้าเขากัดสีด้านล่าง ท้องใบเขาเป็นลักษณะแบบนี้ แกนกลางนูนนะคะ ปลายใบแหลม ลักษณะคล้ายใบพายนะคะ เพื่อนๆ ทรงใบทรงพุ่มเขาก็โดดเด่นนะดูชมมาชมกันนะคะ นันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องนันนะคะ นันไหว้สวยๆค่ะ แทนคำขอบคุณนะคะทุกคน เราทำ YouTube เราต้องไปด้วยกัน เราไปคนเดียวไม่ได้ เราต้องช่วยพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนๆ นันรักทุกคนนะคะ นันจะกลับไปชมของทุกๆคนเช่นกันค่ะใบสวยไหมคะ นำเสนอแล้วนะคะ ดูกระถางนี้ก่อนนะคะ เขียวหมื่นปีนะคะทุกคน ใบเขาจะมันหนา มีความรู้สึกว่ามีเสน่ห์ลองหาดูนะคะ ราคายังพอจับต้องได้นะคะ ทุกคนในท้องตลาดนั้นฝากกดไลค์ กดติดตาม กดฝากชมคลิปด้วยนะคะ เพื่อนๆ เราช่วยกันเก็บดอกไม้นะคะ ทุกคน แล้วจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นันจะนำเสนอใหม่ค่ะ ผิดพลาดประการใดนันขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนถ้ากล่าวผิดไป รักๆเลิฟๆ ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย